หลังจากที่ พระโพธิสัตว์ได้ เสวยมุตอยู่ที่ ดงกสิริซึ่งห่างจากนี้ไป ห้ากิโลครับ โดยการอดอาหารกั้นลมหายใจอัสสาสะปัสสาสะ ก็ ทำทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่สำเร็จผลครับโดยมีอัญญาโกณฑัญญะวัปปะภัตติยะมหานามะ ที่มาคอยลุ้นคอยเชียร์ว่าจะได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแต่ก็ยังไม่ได้สำเร็จไม่ได้สำเร็จ เมื่อพระองค์นั้นได้มีเทวดาได้มาดีดพิณพิณสามสายฟังว่า สายที่หนึ่งก็เคร่งเกินไปก็ไม่ได้รับผลสายที่สองก็หย่อนยานเกินไปก็ ไม่ได้รับผลสายที่สามก็พอประมาณพระองค์ยังได้กลับมา เอารับ หรือว่าเอาสายที่ไม่เคร่งนักไม่หย่อนยานมากนักมาใช้มาปฏิบัติในวิถีชีวิต แล้วจึงกลับมาเสวยพระกยาหารอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อพระองค์นั้นได้กลับมาเสวยพระกยาหารก็ทำให้ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ไม่พอใจปัญจวัคคีย์ไม่ห้าไม่พอใจก็จึงพากันไปที่พาราณสี ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันที่เมืองพาราณสีซึ่งห่างจากนี้ไป สองร้อยห้าสิบกิโลครับ จากนั้นเมื่อพระองค์ได้มีพระวรกายที่ดีขึ้นร่างกายที่สมบูรณ์ขึ้นก็จึงได้ เสด็จมาประทับนั่งอยู่ที่ต้นอชปาลนิโคตครับเมื่อ คนใช้ไปเห็นเข้าก็มาบอกนางสุชาดา นางสุชาดาก็ไปนำข้าวมธุปายาสไปถวายถวาย ขอถวายต่อเทวดา พระองค์ก็บอกว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมดาไม่ได้เป็นเทวดาที่ไหน พระองค์ก็ เป็นมนุษย์นะครับเป็นพระโพธิสัตว์ที่ยังบัดนั้นก็ยังไม่ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ก็จึงนางก็บอกว่าข้าพระองค์ข้าพระเจ้าขอถวาย พระองค์นั่นแหละแล้วก็ได้รับ แล้วก็นางสุชาดาก็ได้ ให้กำลังใจให้กำลังใจต่อพระโพธิสัตว์ว่าความปรารถนาของข้าพระเจ้าสำเร็จ ก็ความขอความปรารถนาของพระองค์สำเร็จเหมือนกัน พระองค์ก็ได้กำลังใจจาก นางสุชาดานะครับ หลังจากนั้น พระองค์ก็ได้เสวยพระกยาหารนะครับ แล้วก็ นางสุชาดาก็จึงได้ กลับมา กลับมาที่บ้านหลังนี้ พอกลับมาก็จึงได้ ด้วยความปีติยินดี นางก็จึงได้ บอกนางปุณณาว่าตั้งแต่นี้ไปขอให้นางเป็น บุตรก็คือยกยกจากคนใช้เป็นบุตรแล้วก็มอบสมบัติให้ จึงได้ รับ สมบัติที่ดีๆในสถานที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนางสุชาดาก็ได้ไปที่เมืองพาราณสีครับ นี่ก็เป็นประวัติที่ นางสุชาดา